สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมาพูดเรื่องอาณาจักรละโว้ เชิญรับชมได้เลยค่ะ ประวัติความเป็นมาอาณาจักรละโว้ ตามข้อมูลที่ปรากฏเกี่ยวกับเมืองละโว้ มีข้อมูลอยู่ในพงศาวดารเหนือพอจะสรุปได้ว่าเมืองละโว้มีมาตั้งแต่พ.ศ. หนึ่งพันสอง แล้ว มีเมืองลพบุรีเป็นเมืองหลวงตั้งอยู่ทางภาคกลางในบริเวณลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา มีอาณาเขตตั้งแต่ชัยนาทลงมาจนถึงเขตประจวบคีรีขันธ์ ทางด้านตะวันตกจดมะริดทวาย ด้านตะวันออกจดนครราชสีมา ลพบุรีเคยเป็นเมืองสำคัญของอาณาจักรทวารวดีมาก่อน เคยมีความเจริญรุ่งเรืองในด้านพระพุทธศาสนามาตั้งแต่โบราณ ตำนานมูลศาสนา กล่าวว่าพระเจ้ากรุงละโว้ได้ส่งพระนางจามเทวี ราชธิดาไปครองเมืองหริภุญชัยหรือลำพูน เพื่อเผยแผ่พระพุทธศาสนาในดินแดนภาคเหนือ จากการขุดค้นทางโบราณคดีปรากฏว่าตั้งแต่อำเภอชัยบาดาลถึงอำเภอพัฒนานิคม จังหวัดลพบุรี ล้วนแต่มีหลักฐานเกี่ยวกับมนุษย์ในอดีตที่ยาวนานมาแล้ว จากชุมชนขนาดย่อมขยายเป็นเมืองเล็กๆ จนกระทั่งรวมตัวกันเป็นอาณาจักร หรือเขตปกครองที่เป็นส่วนย่อยของประเทศราวพุทธศตวรรษที่ สิบถึงสิบสอง ละโว้กลายเป็นอาณาจักรหรือเมืองขนาดใหญ่แล้ว แต่ในช่วงพุทธศตวรรษที่ สิบสามถึงสิบสี่ อาณาจักรละโว้มีความเจริญรุ่งเรืองอย่างมากโดยเฉพาะด้านพระพุทธศาสนา
อาณาจักรละโว้มีความเจริญมากขึ้นเรื่อยๆ จนมีอิทธิพลครอบคลุมดินแดนภาคกลางตอนบนตั้งแต่จังหวัดนครสวรรค์เรื่อยมาจนถึงภาคตะวันออกและภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทยบางส่วน ศูนย์กลางของอาณาจักรละโว้ในตอนต้นสันนิษฐานว่าอยู่ที่เมืองลพบุรี และประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด ได้ย้ายมาอยู่ที่เมืองอโยธยา ภายหลังต่อมาเมื่อในพุทธศักราช หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม ได้มีการสถาปนาอาณาจักรอยุธยาขึ้นทำให้ละโว้กลายเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา เมื่อเทียบเคียงกับอาณาจักรร่วมสมัย พบว่าอาณาจักรละโว้อยู่ในยุคเดียวกับอาณาจักรทวารวดี และอาณาจักรเจนละพื้นที่อิทธิพล บางส่วนก็ถือว่าเป็นพื้นที่เดียวกัน ประกอบกับตามหลักฐานเกี่ยวกับอาณาจักรทวารวดีบ่งบอกว่าทวารวดีได้รับอิทธิพลจากอินเดียหลายอย่าง เช่นด้านการปกครอง รับความเชื่อเรื่องการปกครองโดยกษัตริย์ สันนิษฐานว่าการปกครองสมัยทวารวดีแบ่งออกเป็นแคว้น มีเจ้านายปกครองตนเอง แต่มีความสัมพันธ์ในลักษณะเครือญาติการแบ่งชนชั้นในสังคมออกเป็นชนชั้นปกครองกับชนชั้นที่ถูกปกครอง จึงมีความเป็นไปได้ว่าละโว้ก็เป็นแคว้นหนึ่งที่องค์ประกอบของอาณาจักรทวารวดี ดังนั้นข้อมูลบางประการที่ปรากฏเป็นหลักฐานเกี่ยวกับอาณาจักรละโว้อาจจะเป็นข้อมูลอาณาจักรทวารวดีขณะเดียวกัน ข้อมูลบางประการที่เกี่ยวกับอาณาจักรทวารวดีก็อาจจะหมายถึงข้อมูลอาณาจักรละโว้ก็เป็นไปได้ แต่การเสื่อมอำนาจของทั้งสองอาณาจักรนี้ไม่พร้อมกัน ก็น่าจะเป็นเพราะการขยายอำนาจของขอมนั้นค่อยๆลิดรอนอำนาจเพิ่มในพื้นที่ด้วยการตีเอาเมืองต่างๆของอาณาจักรทวารวดีไปทีละเมืองสองเมืองจึงทำให้ความเป็นอาณาจักรทวารวดีสูญเสียไปก่อนอาณาจักรละโว้หลังจากพุทธศตวรรษที่สิบหกเป็นต้นมาอาณาจักรขอมได้ขยายมีอิทธิพลเข้ามายังบริเวณนี้ทำให้ความสัมพันธ์ของอาณาจักรละโว้ลดลง อิทธิพลศิลปะวัฒนธรรมของขอมได้แพร่เข้ามาในดินแดนประเทศไทย โดยเฉพาะภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เช่น ปราสาทพนมรุ้ง จังหวัดบุรีรัมย์ ปราสาทหินพิมาย จังหวัดนครราชสีมา และเลยมาทางตะวันตกได้แก่ ปราสาทเมืองสิงห์ จังหวัดกาญจนบุรี และในช่วงเวลาดังกล่าวละโว้เป็นศูนย์กลางที่สำคัญ ภาคกลางจึงได้รับอิทธิพลศิลปะขอม
โดยนำมาผสมผสานรูปแบบให้เป็นลักษณะเฉพาะของตนเอง ได้แก่ พระปรางค์สามยอด และเทวสถานปรางค์แขก จังหวัดลพบุรี แม้จะมีลักษณะสถาปัตยกรรมรูปพระปรางค์ตามขอม แต่เป็นการสร้างเลียนแบบขอมเท่านั้นเอง ทางด้านประติมากรรมศิลปะลพบุรีมักมีส่วนผสมกับศิลปะทวารวดี ทั้งนี้เพราะถิ่นที่ตั้งของอาณาจักรละโว้เป็นพื้นที่ของอาณาจักรทวารวดีที่เคยอยู่ร่วมสมัยเดียวกัน ประมาณปลายพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด การค้าขายระหว่างอาณาจักรละโว้กับจีนเจริญรุ่งเรืองขึ้น แต่เนื่องจากอยุธยาอยู่ใกล้ทะเลซึ่งเป็นทำเลที่เหมาะสมแล้ว ศูนย์กลางการค้าขายจึงเปลี่ยนจากลพบุรีไปอยู่ที่อยุธยา และเมื่อพระเจ้าอู่ทองสถาปนาจากกรุงศรีอยุธยาขึ้นเป็นเมืองหลวงของอาณาจักรอยุธยา อาณาจักรละโว้จึงถูกผนวกเข้าเป็นส่วนหนึ่งของอาณาจักรอยุธยา เป็นสิ้นสุดความเป็นอาณาจักรละโว้ดังนั้นมา ด้านเศรษฐกิจ อาชีพสำคัญของชาวละโว้คือการเกษตร เพราะมีพื้นที่อุดมสมบูรณ์และมีการติดต่อค้าขายกับชุมชนต่างถิ่น เช่น จีน อินเดีย หลักฐานที่แสดงถึงการติดต่อค้าขาย เช่น เครื่องถ้วยจีนและละโว้ได้ยังส่งทูตไปยังเมืองจีน โดยจดหมายเหตุจีนในพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ดถึงสิบเก้า เรียกละโว้ว่าเมืองล่อวู่ละว้าวภายใต้อิทธิพลของพระพุทธศาสนิกายมหายานและศาสนาพราหมณ์ฮินดูได้เข้ามามีบทบาทในละโว้แทนพระพุทธศาสนิกายเถรวาทโดยเฉพาะในสมัยพระเจ้าชัยวรมัน ที่เจ็ด มีการสร้างสถาปัตยกรรมและประติมากรรมตามความเชื่อในศาสนาเหล่านี้ เช่น พระปรางค์สามยอด ปรางค์แขก เทวรูป พระโพธิสัตว์อวโลเกศวร
ด้านประติมากรรม พระพุทธรูปสมัยลพบุรีมีพื้นฐานสืบต่อเนื่องมาจากวัฒนธรรมเขมร ทั้งมีเทคนิคการสร้างที่ใช้วัสดุหินทราย และรูปแบบศิลปกรรม สามารถแบ่งรูปแบบได้สามกลุ่มคือ กลุ่มที่หนึ่ง มีการผสมระหว่างทวารวดีกับศิลปะเขมร ราวกลางถึงปลายพุทธศตวรรษที่สิบแปด กลุ่มที่สอง รูปแบบที่สืบต่อเนื่องมาจากศิลปะเขมร ราวกลางถึงปลายพุทธศตวรรษที่สิบแปด ถึงกลางพุทธศตวรรษที่สิบเก้า และกลุ่มที่สาม ที่พัฒนามาเป็นลักษณะท้องถิ่นอย่างแท้จริง ปลายพุทธศตวรรษที่สิบแปด ถึงปลายพุทธศตวรรษที่สิบเก้า ลักษณะของพระพุทธรูปมีความรู้สึกเสมือนอยู่ในสภาพอำนาจแบบเทพเจ้าหรือกษัตริย์ มากกว่าที่จะเป็นลักษณะของความหลุดพ้น ตามความเชื่อศรัทธาในคติมหายานแบบศรีวิชัย ครั้งราชวงศ์ไชเลสก็เป็นไปที่นิยมการสร้างพระพุทธรูปพระโพธิสัตว์ นางปัญญาบารมี และรูปไหว้คชารสัตว์ พระพุทธรูปส่วนใหญ่เป็นนาคปกปางสมาธิ ประทับนั่งเหนือขนาดหน้าสามชั้น พระชนม์มีสันเล็กน้อย พระเศียรยังแสดงเครื่องทรงคือมงกุฎทรงสูงที่ทำเป็นชั้นๆ แต่ละชั้นมีประดับลายกลีบบัว พระเนตรปิดและเหลือบลงใต้ พระโอษฐ์บากกว้าง ขอบพระโอษฐ์หนา ทรงยิ้มแย้ม พระวรกายยืดสูงกว่าพระพุทธรูปสมัยลพบุรี ยังได้ให้อิทธิพลไปยังกลุ่มพระพุทธรูปในสมัยอยุธยาตอนต้นด้วย โดยเฉพาะกลุ่มพระพุทธรูปหินทรายที่มีพระพักตร์ค่อนข้างยาว และส่วนหนึ่งน่าจะให้ได้รับอิทธิพลไปยังกลุ่มพระพุทธรูปแบบอู่ทองรุ่นที่สาม ที่เชื่อว่าอิทธิพลของศิลปะสุโขทัยด้วย
ด้านสถาปัตยกรรม สถาปัตยกรรมสร้างด้วยอิฐและหิน มีทั้งที่สร้างในศาสนาพราหมณ์และศาสนาพุทธ ลักษณะสถาปัตยกรรมเป็นรูปอาคารสี่เหลี่ยม มียอดเป็นชั้นๆซ้อนขึ้นไปจนแหลมมน ที่มุมของอาคารนี้จะย่อมุม ทำให้ลดมุมแบบย่อเหลี่ยมลักษณะเช่นนี้เรียกว่าปรางค์ ซึ่งได้รับอิทธิพลมาจากสถาปัตยกรรมอินเดียนที่เรียกว่าศิขร การตกแต่งสถาปัตยกรรมไม่นิยมพื้นที่ว่าง มักตกแต่งลวดลายดอกไม้ ไม้ และลายประดิษฐ์ตามส่วนต่างๆของอาคาร ผังอาคารเป็นแบบง่ายๆ แบบกากบาท มักมีการสร้างระเบียบรอบค้อมสถาปัตยกรรมนี้ที่ประดิษฐ์พระพุทธรูปโพธิสัตว์ พระพุทธรูปนิยมสร้างเป็นสามองค์ อันหมายถึงธรรมกาย ได้แก่พระธรรม สัมโพธิกาย และนิรมานกาย ศิลปะลพบุรี ศิลปะลพบุรี คือศิลปะในพุทธศตวรรษที่ สิบหก ถึง สิบแปด ทางภาคกลาง ตะวันออก ภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย มีศิลปกรรม ประติมากรรม และสถาปัตยกรรมแบบหนึ่งที่มีลักษณะคล้ายกับศิลปะสถาปัตยกรรมของขอม ศิลปะสกุลช่างลพบุรีเป็นศิลปะที่เกี่ยวเนื่องในพระพุทธศาสนาพราหมณ์ โดยเฉพาะศาสนาพุทธแบบธรรมยาน ศิลปะสมัยนี้ส่วนมากเป็นภาพหลักจำหลักด้วยศิลาสำริด โดยเฉพาะการปั้นหอสำริดที่มีความเจริญมาก ท่วงทำนองในการปั้นหุ่นมีความชำนาญยิ่ง ทำให้กิริยาท่าทางไม่แข็งกร้าวแบบศิลปะขอมในประเทศกัมพูชา
ขอบคุณที่รับฟังและรับชมจนจบนะคะ